มากินด้วยกันจ้านี่ผักแก้ม สวัสดีจ้าพี่น้องมาจ้าพี่น้องมากินขนมจีนน้ำยากะทิจ้าพี่น้องเบิ่งหันมีแต่ผักอีตู่อ้าเต้ มากินด้วยกันจ้านี่ผักแก้ม มาเป็นก๊กเลยล่ะนี่มะเขือผักแพรวใบสะระแหน่มากินด้วยกันจ้าพี่น้อง คนก่อนเด้อ อืม หยะเนาะเป็นตะหยะเนาะ เดี๋ยว กินได้ไหมเนี่ย อืม อืม ขนมจีน อืมพี่น้อง สดจริงๆ อืม อืม พอ อืมหอมมาก อืม อืม มีไข่พร้อม อืม อืม ผักแพรว อืม อืม แซ่บ อืม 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 มะเขือ ติดติดปากคนละ ใช่ไหม อืม อืม แซ่บเนาะ มะเขือผักอีตู่ใบสะระแหน่ผักแพรว คัน อ๋อ กินตั้งนาน แซ่บเหรอ อ๋อ กินตั้งนานเพิ่งเห็น โอ้ยน้ำฝนก็ได้ แซ่บบ่ จานบางใหญ่กินหมดเลย อืม บ่มีผักบุ้งหรอกอ่ะ อืม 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 อร่อย อืม อิ่มพี่น้องอ้า บ่อิ่มจะได้จานบางไง อ่ะเหลือสองลูก หมดจ้ะพี่น้องอ่ะถ้าผู้ใดมาคลิปนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อจ้ะพี่น้องค่ะขอบคุณสวัสดีจ้า